ได้นี่ ยูก็จะได้1 point โอเคไหม โอเค มาแต่พี่จะแบ่งให้เป็นคนละรอบนะคะ
เอาเลยเดียวเดียวไปเลย
งั้น สองคนนี้เป่ายิงฉุบให้หน่อยใครชนะได้เล่นรอบแรกเป่ายิงฉุบ เป่ายิง ฉุบ อ่ะดีเดย์ชนะดีเดย์เล่น ได้ไหมไม่ได้ปิดกับดีเดย์ นี่ตาอะไรต่ออ่ะดู
เอ้ ได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่ง
นี่น้องก็ได้ไปเลยคะแนนอย่างนี้โอเคไหม
สุดยอด ไม่ธรรมดา
ใช่ดีเดย์จะเป็นฝ่ายเริ่มนะแล้วก็ตาต่อไปถ้าดีเดย์ไม่ได้คู่จะเป็นคนเล่นได้นะคะโอเคไหมโอเคป่ะดีเดย์เริ่มดีเดย์เริ่ม
ป๊าป๊ามาม่าเชียร์ด้วยนะคะอย่าดูอย่างเดียว เปิดแล้วเปิดแล้ว
ดีเดย์เปิดด้วยก่อนเปิดอีกใบเปิดอีกใบเปิดอีกใบได้ไหมเปิดอีกใบเปิดอีกใบ ได้ไหมไม่ได้ดีเดย์ปิดกลับดีเดย์ปิดกลับ
เปิดไหมไม่ใช่ปิดลงไปกลับเหมือนเดิมค่ะ หิวน้ำเปิดตึ๊บนี่เอาแล้ว มั่นอกมั่นใจนะจ๊ะโอ้ยไม่ได้ปิดกลับ
โอ้ไม่ได้ ปิดกลับไปอ่ะดีเดย์
ไม่ได้ปิดกลับนะคะ
คุณแปดไหมแปดอยู่ไหน
เอาแล้วไง
นั่น
เออ
นี่ เก็บไปค่ะเก็บไว้
ได้เป็นชุดที่สองไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ใหม่ได้ใหม่ได้ใหม่
พี่สลับ
จำ ไม่ใช
ไม่ได้
่
เก็บกลับ
ใหม่ลองใหม่
สามนะคะคุณไหม ห้าห้าสามห้า คุณแล้ว
มันมีสีเหลืองอันนึงที่น้องบอกนี่ไงเก็บ
นี่
นี่เก็บไปเลยเก็บไปเลย
ได้แล้วค่ะเก็บไพ่กลับไปเลย
ตาต่อไปตาต่อไป
ไม่ธรรมดา เชียร์หน่อยค่ะพี่เชียร์หน่อยค่ะพี่
เฮ้ย
โอ้ ความจำดีนะเนี่ย ความจำดีนะเนี่ย
เดี๋ยวลอง
พี่ชายสองคนช่วยเชียร์ด้วยครับอยากได้แรงเชียร์
เฮ้ยเฮ้ยคุณไหมคุณไหมเฮ้ย
พี่ พี่คนหนึ่งชื่ออะไรนะ
ใช่เปล่า ไม่ใช่
พี่จาง่วงนอนแน่นอนเลยเนี่ยพี่จาเหนื่อยมากเลยเซ
เอาเก็บไปเลย คนนี้ได้คะแนนเลย
โอ้ได้อีกแล้ ว
ตาดีเดตาดีเดดีเดตาดีเด
ช่วยกันลุ้นช่วยกันลุ้นบอกน้องได้ชี้บอกน้องได้กองเชียร์
อ๋อกองเชียร์
กองเชียร์ชี้บอกน้องได้เออ
เฮ้ยคุณแบบ
สลับกันนี่พี่เจอามาเชียร์พี่ดีเดย์หน่อย พี่เจอาเชียร์พี่ดีเดย์เราแบ่งกันเราแบ่งกันนะเราแบ่งคนเชียร์ นี่ไม่ใช่พี่เจจำด้วยนะพี่อะไรนะคะอีกคน
โจอี
พี่โจอี้ช่วยชี้ช่วยจำด้วยนะคะช่วยชี้ช่วยเชียร์
แอบดูดิ
ไม่แอบอะค่ะสาม
ดูนี่
โอ้ย สุดยอด
ฝั่งนี้แหละ
พี่จาชี้พี่จาชี้นี่ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ พี่จำผิด
อย่าบอก
อย่าแล้วใจอ่ะพี่จาจำได้ไหมเนี่ย
ลองเปิด
พี่โจอี้พี่โจอี้ดู
ใช่เปล่า
อ่ะชี้ชี้
ใช่เปล่า
ใช่เปล่า เย้ไม่ใช่สีคนละสีเก็บกลับเก็บกลับ ห้านะคะเราเปิดแล้วค่ะ หนึ่งค่ะ
คุณไทย
ชี้ชี้เลยชี้เลยช่ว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 ยได้ ช่วยช่วยได้นานจบเลยปิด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  เอาใหม่เอาใหม่สีเขียว ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้ยลุ้นกัน ใช่ไหมใช่ไหม โอ้ยทำไมไพ่น้อยลงทำไมยังไม่ได้นะไอ้นะไม่ได้สิเฮ้ยเชียร์คนนี้อยู่
นิ่งมาก
เชียร์เชียร์ดูดูเราช่วยช่วยหน่อยพี่จ้า
ใบเดิม
อ่า อ่า อ่าต้องเชียร์พี่เลี้ยงด้วยนะเชียร์พี่เลี้ยงด้วยนะนี่ ใจเย็นนะครับพี่เดียใจเย็นครับ มันต้องได้อ่ะพี่เดีย เป็นของน้องพี่เดเดหมดทั้งสองชุดเลยค่ะ
ทีนี้นับ
นับแล้วค่ะ
ใครได้มากกว่าคนนั้นชนะ เย้ อยากเล่นรอบใหม่ อยากเล่นรอบใหม่ ได้พี่เลี้ยงใหม่ให้ในเราอยากลองเปลี่ยนคู่แข่งไหมหรือเราอยากเห็นคู่แข่งที่ชนะเล่นต่อไหมคะหรือว่าอยากให้คนอื่นเล่น
เล่นด้วยเล่น
โอเคชนะหนึ่งรอบแล้ว เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบเป่ายิง
ยิงจุ๊บ นี่
ตามฝั่งนี้ก่อน เปิดก่อนเลยค่ะ
เล่นไหมลูก มาเล่นเล่นไหมคะสักเกมไหมลูก
เกือบแล้ว
เกือบละเกือบละเอาไปกินก่อน
นี่ต่อไปต่อไป โอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เมื่อกี้คุ้นๆนะ ใครใช่
โอ้ ยเสียดาย
คุ้นๆนะพี่เจอากับพี่เจอากับพี่อะไรนะ ทำไมหายไปทั้งคู่แล้วครับพี่เจอากับพี่โจอี้หายทั้งคู่เลย
คุณไหมคุณไหมเดี๋ยวคุณไหม กำลังมีสมาธิ โอ้ยอีกนิดเดียว
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
แจกฟรีอ่ะ
ท่านประธานคะ
เย้ เย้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  โอ้ยเก่งมาก
เขาแจกนะถ้าใครชนะ ให้แพ้ก็ให้ ไปชาร์จไปแจกผัก
วันนี้มีแจกผักนะแจกผักว่า
แจกฟรีครับ ผักฟรีไง
แอมส่งเข้าใหม่
นี่ชาร์จแบตหมดเหรอ แบตหมดเหรอ
โอ้โหมั่นใจ ดูท่าทาง ปิดก่อนลูกปิดก่อนปิดก่อน ได้ป่ะ เยี่ยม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 ผู้ชายใจหล่อมากเลยอ่ะ ไม่ใช่อ่า โอ้โห อ่านับนับนับ
ไหนลองนับลองนับค่ะ
ได้สอง
หนูไม่ต้องนับแล้วแหละ
ให้สอง
นี่วันนี้เรามีแจกผัก
สองใบ200ค่ะโกเมื่อกี้เขาชนะไปหนึ่งแล้ว สอง